สวัสดีครับ ผมอลงกรณ์ E-commerce Workshop นะครับ หลายปีมานี้มีหลายท่านโทรมาหาผมนะครับ ถามว่าทำยังไงคนจะกด Like เพจเยอะๆนะครับ อยากมีแฟนเพจเยอะๆ เพราะทุกคนเข้าใจว่าเมื่อมีคนกด Like เพจเยอะๆนะฮะ เวลาโพสต์ขายของคนจะเห็นเยอะ คนทั้งหมดที่กด Like เพจนั้นจะเห็นทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยเป็นห่วงเป็นใยนะครับ จึงทำคลิปนี้ออกมานะครับ คืออย่างนี้ฮะ เพจของเราเหมือนระบบประปานี้ฮะ ท่านจะเห็นว่านี่คือระบบประปานะครับ นะฮะ นะครับ ระบบประปาเนี้ยเปรียบเสมือนเพจของเรา นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่มากด Like เพจหมายถึงชาวบ้านที่เขามาต่อท่อเข้าระบบประปาเรา เนี่ยครับ ชาวบ้านที่ต่อท่อเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น น้ำนะครับ คือโพสต์ของเราก็จะไหลไปหาคนที่ต่อท่อถูกไหมฮะ แต่ไม่ได้ไหลไปทั้งหมดนะฮะ เพราะ Facebook เขาเป็นเจ้าของระบบประปานี้ เขาเป็นคนคุมวาล์วฮะ เขาจะเปิดวาล์วนิดหน่อยครับ เพื่อให้มันไหลแค่นิดหน่อย เช่น 1% หรือ 5% ของแฟนแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น หลาย ๆ ท่านเข้าใจผิด อยากได้คนกด Like เป็น 400,000 500,000 คนนึกว่าคนกด Like เป็นแสนเป็นล้านแล้วจะประสบความสำเร็จ ตรงนั้นไม่ใช่ key to success นะครับ เพราะว่า ท่อน้ำขนาดใหญ่ของท่านเนี่ยที่มีคนต่อไว้เป็นแสนเนี่ยนะฮะ วาล์วเนี่ย Facebook เขาคุมอยู่แล้วเขาจะเปิดให้นิดเดียว นะครับ อยากให้ Facebook เปิดวาล์วมากกว่านี้ไหมฮะ Promote Post ครับ คือซื้อโฆษณาครับ ปุ่ม Promote Post คือปุ่มเปิดวาล์วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ